ผ่อนโคตรถูกเลย เพียงงวดละ ห้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญากับ Toyota Vios ปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า รถเราสวยเดิมๆ ไม่ทำเครื่องไม่ทำสี ส่วนคันนี้ได้ไฟตัดหมอกจากโรงงาน เป็นสีขาวมุก สวยเดิมๆ รถร้านเราไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมไม่ไฟไหม้ ลูกค้าอุ่นใจได้เลย ใครกำลังมองหารถเก๋งคันเล็กๆ ผ่อนเบาๆ เราแนะนำเป็น สอง คันนี้เลย ท้ายเดิมๆ อย่างสวย ไม่มีชนท้ายมาแน่นอน คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย ห้องเก็บสัมภาระเขาก็กว้าง บรรจุของได้เยอะ ภายในใหม่และสะอาดมาก คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ แอร์เย็นเจี๊ยบ ร้านเรารับประกันไมล์แท้ไม่มีกอไมล์เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยแปด แรงม้า รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโล ราคาสุดพิเศษสำหรับเดือนนี้เพียง สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนงวดละ ห้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญา ย้ำงวดละ ห้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าทะเบียนพรบ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่เสน่ห์รถบ้านสองเส้นซ่อมสร้างปทุมธานี หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด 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 อย่ามาผิดเต็นท์นะ